พี่กิษณะนี่ใจร้ายจริงๆเลย
ทำไมไกลจังเลยนะ
ปาหนันก็อยู่คนเดียวตามหาตั้งหลายวัน
มาพบกับราชบุตรอัศนัยพร้อมฤาษี
แม่เบน ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยไอ้เนี่ย
ใคร
ความน่ารักของเธอน่ะมันเด้งดู
โอ้ย
พอรักเธอฟุ้งกระจายไปไกลลายโย
ปากหวาน
พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจได้มันก็ทอดอย่าโทรไปหาแอบมองว่าเจอเนื้อคู่
บ้าเหรอ
กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู่
บ้า
เลยอยากจะถามเขาให้ชัวร์เธอน่ะโสดไหม
โสดค่ะ
จะได้ก็พูดว่า I love you เธอบอกให้รู้เองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้เธอมีสองกับแฟนไม่พอ
โอ้ ย นี่ขนาดเป็นง่อยเนี่ย
จะให้ดีเธออีกทีจะดีกว่าไหมจริง
บ้าเหรอ
เป็นไง ความโสดประมาณกระติกกระบายกระติกกระบายกระติกกระบายไป กระติกน้อยกระติกน้อยกระติกสองรัก
โอ๊ยตายแล้ว เป็นอะไรอ่ะ
กันไม่จับ
ไอ้หนุน
ฮะ
ได้ แผ่นสะดุดไงแก้แล้ว
อ๋อ ขอโทษทีนะคะเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยมาขวางทางใช่ไหมทำไมคะฉันกำลังรีบอยู่
เดี๋ยวก่อนครับคุณ
หลีกทาง
เดี๋ยว
มาขวางทางทำไมคะ
ว่าคุณสวยไงบอกว่าเลยเดี๋ยวก่อนจะรีบไปไหนหยุดคุยกันสักนิดนึงก่อนสิครับคุณ
คือว่าฉันกำลังจะไปตามหาสามีค่ะ
เอ้า ตายแล้วสามียังไม่เข้าบ้านอีกเหรอ อยู่ไหนอะ
เมื่อวานมันเข้าแล้วแต่วันนี้มันยังไม่เข้าเลย
เฮ้ยฝากตามหาพี่ชายผมด้วยครับ
ไม่เท่ากับพิพาทไม่ใช่เหรอมาเสกอะ
ไม่ได้นัดกัน
ขอโทษนะคะ
นี่เดี๋ยวก่อนครับคุณ
ตามหาสามีอยู่ค่ะกำลังรีบมากเลยตอนนี้
นี่เดี๋ยวคุยกันก่อนสิคุณ
ค่ะ
คุณชื่ออะไรเหรอครับคุณปาหนัน
อ้าว พูดยังไงแก
แหม บังเอิญชื่อปาหนันพอดีเลยค่ะ
อ้าว
บังเอิญมากเลย
เดาถูกมาด้วย
เราถูกซะด้วย นี่คุณชื่อคุณปาหนันจริงเหรอ
ตามหาสามี ใช่ค่ะ
สามีคุณชื่ออะไรเผื่อผมรู้จักได้ช่วยตาม
สามีฉันที่นามว่าพี่ขุนโจรกฤษณะเคยเห็นบ้างหรือเปล่าไปปล้นแถวบ้านคุณบ้างหรือเปล่าคะ
โจรนี่โจรนี่
ไม่ได้อยู่บ้านนะอยู่กระท่อม เฮ้ยเมียขุนโจรกฤษณะ
ใช่ค่ะเห็นบ้างหรือเปล่าตามหา
ไม่มีอะไรให้ปล้นไง
ฮะ
จับ
เฮ้ย
ตัวเลย
จับตัวแล้ว
จับ เป็นอะไร
กลัวโดนจับค่ะ
จับนิดเดียว ไม่ได้ฆ่าตาย
นี่มาจับฉันเรื่องอะไรเนี่ย
จับไปเลย
ผมโดนแทงเลย
ก็คุณเป็นเมียขุนโจรกฤษณะฉันจะแนะนำตัวให้เธอได้รู้จักฉันเองที่นามว่าอัศนัยเป็นเจ้าของแผ่นดินที่เธอยืนอยู่เธอรู้ไหม
ฮ่า
ว่าขุนโจรกฤษณะสามีเธอขโมยทองในท้องพระคลังหลวงไป
ปล่อย ขโมยทอง
ฉันจะจับเธอไปเป็นตัวประกันถ้าไม่อยากตายนะ
จะมาจับฉันเรื่องอะไรเล่า
ให้กฤษณะมามอบตัวซะดี
ไปเลยเร็ว
รู้หรือไงว่าทองเธออะไรฉันไม่เคยเห็นเลย
ๆจับไปเลย
ไปมึง
ไม่ ทองฉันเลยนะ
จับไป
ปล่อยเดี๋ยวนี้
ไป
ปล่อย
ย้อน